และคลิปนี้ก็คือ เดโม vs พอร์ตจริง คือคนที่เทรดด้วยเงิน เดโม นะครับ หรือว่าเงินที่เราสามารถที่จะ create เข้ามาได้ ไม่ได้เป็นเงินของเรานะ เป็นเงินทดลองให้เราเทรดละกันนะครับ คือคนที่เทรดด้วยพอร์ต เดโม เนี่ย ข้อดีก็คือเวลาที่เราได้กำไรหรือว่าเราขาดทุนน่ะ คือมันจะไม่มีใครมาเอาเงินเราเลย เป็นเงินที่เราสามารถเทรดเองก็ได้ มีอิสระในการออกหลอตเลย มีใครอยากมีพอร์ตใหญ่เท่าไหร่ ก็สามารถใช้พอร์ต เดโม เนี่ยเข้าทำการซื้อขายได้เลย แต่ข้อเสียของ เดโม นะครับก็คือเวลาที่เราเทรดไปเนี่ยเราจะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย บางครั้งเนี่ยเราเทรดไปด้วยอารมณ์ อยากจะกดหลอตใหญ่ๆนะครับ เทรดไปด้วยอารมณ์ที่ว่าลองดูว่ามันได้เงินจากตลาดนี้เยอะจริงหรือเปล่า แต่คือเราจะไม่ได้เรียนรู้เทคนิคอะไรเลย ถ้าใครที่อยากเก่งไวนะครับ อาจจะเทรดด้วยเงินจริงดู อาจจะเริ่มต้นที่ สิบ ยี่สิบ เหรียญก็ได้นะ พอมันเป็นเงินจริงเข้ามาเทรดเนี่ยมันก็จะเริ่มมีอารมณ์ความรู้สึกมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยการเทรดเนี่ยเทคนิคอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ บวกอารมณ์เข้าไปด้วยคือแบบมันจะมีความรู้สึกอันมากมายเลยครับผมรู้สึกว่าเอ้ยกำไรแล้วอยากจะปิดนี้ว่ะ หรือว่าเราจะถือต่อดี ขาดทุน เอ้ย ไม่อยากปิดเลย หลากหลายอารมณ์เลยนะครับ นี่แหละครับคือความแตกต่างระหว่าง เดโม กับพอร์ตจริง อ่ะใครรู้แล้วไปเลือกเทรดกันเลยว่าอยากเทรดแบบไหน ก่อนลากันไปฝากพิมพ์คำว่าชอบเทรดให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ